สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเซลล์ตัวน้อยนะคะ วันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้นะคะเรามาส่งรถนะคะ ถึงหน้าบ้านอีกแล้วค่ะหนึ่งคันนะคะ กับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง และตอนนี้บรรยากาศของเรานี่ อันนี้เป็น teaser นะคะ ใครอยากชมคลิปรีวิวจัดเต็มกดกระดิ่งกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องมิ้นจะพาไปชมคลิปรีวิวจัดเต็มแต่วันนี้จะมาบอกทุกคนว่าใครที่ซื้อรถในช่องของน้องมิ้นนะคะ ได้รับรถจริงจองออนไลน์ ได้รับรถจริงแบบนี้แบบนี้แน่นอนค่ะ เพราะวันนี้เราอยู่นอกสถานที่ไกลบ้านแต่ใกล้ความฝันกันถึงเชียงใหม่ เย้โหอากาศดีมากนะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบว่าอยู่แถวเชียงใหม่บ้างก็ดูคลิปนี้อยู่ฝากด้วยนะคะ อยากได้รถมิตซูสวยๆเซลล์ตัวน้อยก็สามารถดูแลให้ได้แบบนี้เลย ถึงแม้คุณลูกค้าจะซื้อรถอยู่ที่กรุงเทพแต่สามารถนำรถเข้าศูนย์ใกล้บ้านนะคะ ที่เชียงใหม่ได้เช่นกันค่ะ วันนี้นะคะเซลล์ตัวน้อยก็มาพร้อมกับรถไฮบริดของเรานะคะ ซึ่งจะเป็นรถคันไหนไปไม่ได้เลย นอกจากเจ้าคันนี้เลยนี่ค่ะ Xpander Cross เอช อี วี นะคะ สีเทาดำคันนี้เป็นของพี่โอค่ะ ต้องขอบคุณพี่โอมากๆเลยที่ตัดสินใจนะคะ จองออนไลน์นะคะ และไว้ใจให้เซลล์ตัวน้อย แต่งรถสวยๆแบบนี้พร้อมนำมาส่งให้ถึงหน้าบ้านและคันนี้ค่ะไฮไลท์นะคะพี่โอนะคะ เลือกติดตั้งนะคะ หรืออัปเกรดเพิ่มในส่วนของท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวน้องมิ้นจะยืนอยู่ไกลๆนะ แล้วลองเปิดให้ทุกคนดูนะหนึ่งสองสาม นี่เห็นไหมคะทุกคนคะวันนี้เราไม่ได้มาตัวคนเดียวนะคะ เพราะเรามาพร้อมกับน้องอัลปาก้านี่ฮัลโหล นี่นะคะโอ้โหน้องนอนเต็มคาราเบลมากนะคะ แล้วก็ด้านในค่ะทุกคนค่ะก็จะมีการปูพรม วี ไอ พี สวยๆแบบนี้ให้กับพี่โอด้วยนะคะพี่โอเลือกสีพรมเองเลยนะคะ และสีเบาะนะคะของเจ้ารุ่นครอสตัวใหม่เนี่ยเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ซึ่งก็จะไป match กันกับตัวเพดานด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้เลยมา เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันดีกว่านะคะ วันนี้ตากล้องของเรานะคะ ไปเที่ยวอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาเก็บนะคะ ภาพเก็บวิดีโอนะคะ แล้วก็รีวิวจัดเต็มให้ดูอีกทีนึงนะ วันนี้น้องมิ้นก็มารีวิวแบบ real ๆให้ดูนะคะ พร้อมกับให้มาเห็นบรรยากาศและสถานที่ว่าเซลล์ตัวน้อยเนี่ยมีตัวตนจริงนะคะ แล้วเราก็สามารถซื้อรถสวยๆคันนี้ได้นะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์จริง ช่องไหนนะคะที่ไม่ได้สร้างตัวตนนะคะลูกค้าจะซื้อลูกค้าต้องตรวจสอบนะคะโชว์รูมให้ดีนะคะ ส่วนของน้องมิ้นเนี่ยน้องมิ้นมีช่องทางนะคะในการติดต่อเยอะมากๆ รวมถึงช่องทางนะคะที่มีผู้ติดตามเนี่ยทั้งบ้านแดงบ้านฟ้าบ้านดำเนี่ยคือการันตีได้เลยว่าเซลล์ไม่กล้าหนีหายไปไหนหรอกค่ะเพราะว่าทั้งโอกาสทั้งความฝันเนี่ยอยู่ในช่องทุกช่องนี้หมดแล้วนะคะ แล้วก็กว่าจะได้คลิปออกมาแต่ละคลิปเนี่ยน้องมิ้นไม่ได้ลงทุนแบบหลักร้อยนะคะ คือลงทุนเยอะมากๆนะคะ หลักแสนแล้วนะคะ เราจะไม่ทิ้งอาชีพของตัวเอง เพื่อโกงลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญเราต้องคัดอุปกรณ์ของแต่งมาให้กับคุณลูกค้า ให้คุณลูกค้าที่อยู่ไกลๆเนี่ยได้รถไปแล้วรู้สึกว่าใช้คุ้มใช้ดีและประทับใจจะได้แนะนำหรือบอกต่อให้เซลล์ตัวน้อยได้มาดูแลอีกนั่นเองนะคะ ส่วนถามว่าเซลล์พี่ป้อไปไหน โอ้เซลล์พี่ป้อกินยาอยู่ตอนนี้ค่ะ ไม่สบายนิดหน่อยนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปส่งรถพี่โอกันนะคะ อยู่แถวในเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ นี่สวยมากนะโอ้โหดูค่ะ รอติดตามรีวิวจัดเต็มได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องมิ้นจะถ่ายแบบสวยๆให้เห็น อันนี้ให้เห็นแบบ real ๆไปก่อนนะคะ หรือใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักติดตามได้เห็นไหมดูฟิล์มสิคะ private มากนะ มืดนอกแต่สว่างชัดใสเคลียร์ด้านในจริงๆนะ เดี๋ยวน้องมิ้นพามารีวิวพรุ่งนี้นะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ ก็สวยนะ เป็น character สวยๆ เด่นๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ โอ้โห สวยมากค่ะ ทุกคนค่ะ ใครอยากได้ก็อย่าลืมนะคะ รีบทักมาจองโปรโมชั่นสุดคุ้มกับเราได้เลย ไปก่อนนะคะ วันนี้จะไปเที่ยวเชียงใหม่ ในระหว่างที่รอส่งมอบพรุ่งนี้เดี๋ยวหาที่เที่ยวหาบรรยากาศสวยๆมาถ่ายให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เซลล์ตัวน้อยมาส่งรถนี่ Xpander นะคะ และเราอยู่กับเจ้าของรถ สวัสดีค่ะพี่โอ สวัสดีค่ะ พี่โอคะวันนี้น้องมิ้นมาส่งรถให้ได้รับรถจริงตามที่เราคุยโปรโมชั่นกันไหมคะ
ค่ะ ได้ตามนั้นเลยเออ
ได้ตามนั้นเลย อยู่ที่จังหวัดอะไรคะตอนนี้
เชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่ตัดสินใจจองออนไลน์นะคะ หนูอยู่กรุงเทพเลยนะทำไมถึงตัดสินใจจองออนไลน์เซลล์ที่กรุงเทพคะพี่โอ
ใช่ ใช่ ก็ศึกษาทั้งของในจังหวัดแล้วก็ของออนไลน์ดูอะค่ะลองศึกษาศึกษาหลายที่เหมือนกันแล้วก็เลยตัดสินใจเอาแล้วก็ดูส่วนมากก็ดูผ่านคลิปผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลูกค้าที่ผ่านๆมา
ค่ะ อ่า ก็คือดูน้องมิ้นผ่านช่องทาง YouTube
YouTube Facebook อย่างเงี้ย
Facebook TikTok ก็มีนะคะ <laughs> โอเค ก็เลยตัดสินใจและก็มั่นใจใช่ไหมคะว่าหนูมีตัวตนจริง
ค่ะ
มีเช็คอะไรอีกไหมแบบดูเยอะแค่ไหนพี่โอ
ใช่ ก็ดูแค่นั้นค่ะแล้วก็ไม่ได้คิดไม่ได้ดูอะไรมากก็คือมั่นใจว่ามันมันมันได้อยู่แล้วอะ
อ่า มันได้อยู่แล้ว อ่า ก็เลยตัดสินใจ เพราะฉะนั้นพี่โอฝากบอกผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ ใครที่แบบกำลังลังเลว่าจองออนไลน์
ค่ะสำหรับช่องของน้องมิ้นนะคะก็คือได้รถจริงๆค่ะรถสวยมากตรงตามความต้องการ
รถสวย โอเคค่ะ แล้วก็มาวันนี้หนูได้มีการสอนการใช้งานด้วยใช่ไหมคะพี่โออ่าเพราะว่าบางที่เขาไปแล้วแบบส่งปุ๊บรีบกลับปั๊บอะไรอย่างนี้
ค่ะได้สอนเรียบร้อย
อันนี้คือเราก็สอนการใช้งาน
อืม
train ถ้าเกิดว่ามีอะไรเราก็จะมีกลุ่มที่เราคุยกันอัปเดตกันเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะพี่โอขอบคุณมากๆค่ะ
ติดต่อได้ตลอด ค่ะ